จังหวะนี้นะคะ ใครก็ต้องอยากมีรายได้ ยิ่งเราสามารถหาเงินหารายได้ได้ง่าย ๆ จากการที่เราแชร์แอปพลิเคชัน Fingo นะคะจำให้ดีนะชื่อแอปพลิเคชันว่า Fingo ค่ะ แอปนี้ค่ะสามารถทำให้เรามีรายได้เป็นกอบเป็นกำได้ จริง ๆ ก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะวันนี้ค่ะ ก็เลยต้องนัดแขกรับเชิญท่านนี้มาค่ะ ซึ่งเขาจะอธิบายให้เรานะคะว่า การที่เราแชร์และยิ่งได้เงินจากแอปพลิเคชัน Fingo เราทำยังไงให้เรามีรายได้ในระหว่างที่เราหยุดอยู่บ้าน ผ่านสมาร์ทโฟนของเราแค่เครื่องเดียวนี่แหละค่ะ และตอนนี้ค่ะแขกรับเชิญนะคะ ที่จะบอกว่าแอปพลิเคชัน Fingo นะคะ คือแอปพลิเคชันอะไรที่สามารถจะสร้างรายได้ให้กับเรา ในขณะที่เราอยู่บ้านเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะคะ แขกรับเชิญท่านนี้นั่งอยู่กับใหม่แล้วค่ะ คุณวินหลิว GM บริษัท Fingo ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะคุณวินนี่นะคะก็คือเป็นคนไทยแต่ว่าไปเติบโตที่ประเทศจีน
ใช่ครับ
พูดถึงแอปพลิเคชัน Fingo เนี่ยนะคะที่ถือว่ามาแรงมาก ๆ ในปี 2020 คุณวินค่ะ อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจหน่อยว่า คือแอปพลิเคชันเกี่ยวกับอะไร
แอปพลิเคชัน Fingo ครับคือเป็นเกี่ยวกับsocial e-commerce
ค่ะ
คือว่าถ้าคนอาจจะเข้าใจผิดว่า social e-commerce กับ e-commerce มันต่างกันยังไง
อืม อือหือ
ก็คือง่ายๆคือว่า e-commerce ทั่วไปแล้วคือว่าเราเป็นผู้ขายหรือว่าผู้บริโภคทั้งสองแต่ว่าคุณถ้าเป็นผู้ขายหนึ่งคือคุณต้องสต็อกสินค้า
อือหือ
คุณต้องหาสินค้าของตัวเองแล้วก็ยังต้องแพ็คสินค้าส่งสินค้าด้วยตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าเราเปิด social e-commerce ขึ้นมาก็คือว่าช่วยทุกคนสร้างรายได้
อือหือ
สร้างธุรกิจก็คือไม่ว่าคุณเป็นผู้บริโภคหรือว่าเป็นผู้ขายก็สามารถมาใช้งานในแอปพลิเคชันอย่างเดียวและว่าแล้วคือช่วยคนในการประหยัดในการลงทุนนะครับไม่ต้องไปสต็อกสินค้าแล้วก็ไม่สต็อกไม่ต้องไปกังวลเรื่องจัดส่งหรือว่าการเคลมต่างๆคือ Fingo คือช่วยคุณได้หมด
อืม ค่ะ